สวัสดีทุกคนครับกลับมาพบกับพวกเรา 4 คนอีกแล้วนะครับ พี่นัทน้องมิว น้องฟิว น้องฟุกนะครับ ในเกม Phasmophobia ครับผม
เย้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้นี่คือพวกเราเพิ่งตื่นขึ้นมาเล่นเกมนี้เลยนะสดชื่นมากๆเลยอะตาแข็งมาเลย
Fresh มาก
คือรู้สึกว่าวันนี้สนุกแน่ๆ เพราะว่าเราพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็แบบยังไม่ได้เล่นเกมนี้เลยทั้งวันนะฮะรู้สึกว่าต้องดีวันนี้ต้องดี วันนี้เว้ยฟุก
ว่า
ไป Asylum Professional ว่ะ
เลย
ในเมื่อบอกว่าผีมันยากขึ้น เราก็ไปด่านที่ยากที่สุดไปเลยว่ะ กูอยากเจอจูออนกูยังไม่เจอเนี่ย
ใช่
หลอกกันไหมเนี่ย
ใช่ใช
ไม่รู้แห่ละ แต่ต้องตาแข็งเกินละไอ้ฟุกจริง ไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ปะวะ ถ้าบอกว่าล่าเริงก็คือแค่ทำตาแข็งก็พอ
ใช่
<laughs> กลัวจังเลยค่ะหน้าเหมือนผีโมโม่อะไรวะเฮ้ย
ก็เหมือนนะ
ทำไมฮะไอ้ฟิลมันกวนตีนผมหลายรอบแล้ว
ไม่ได้กวนอะไรเลย
มันชอบเหน็บแนมผมว่ะ
ใครเหน็บพี่ไม่มีหรอก
ไอ้ฟุกมีคนเหน็บแนมกูอ่ะ
เหน็บเนมเหน็บแนม
เหน็บแนม
เจอแน่ไส้กรอกอีสาน
<laughs>
ไม่ใช่แหนมธรรมดานะเว้ยแหนมตุ้มจิ๋วด้วย
อะไรคือแหนมตุ้มจิ๋วอะงง
ฮันน่ามิวถามแบบนี้ไอ้ฟุกพูดถึงแหนมตุ้มจิ๋วให้ฟังดิ
พูดถึงแหนมจิ้มจิ๋วมันคือเป็นแหนมชิ้นเล็กๆที่เล็กกว่าแหนมปกตินี่คือสาระ
สาระเลว ขาดใครเนี่ยขาดฟิวเหรอ
ขาดฟิวเองแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
อย่าถอนหายใจดิลุง
อ่ะมึงจะให้กูหายใจเข้าเดี๋ยวกูก็ตายพอดี
<laughs> เดี๋ยวไม่รู้
มาแล้วเนี่ย
หน้ากูเขียวพอดีหายใจเข้าเดียวเนี่ย ผีชื่อโดโรธีแอนเดอร์สันครับตอบสนองกับทุกคนมี quest ถ่ายรูปผีมี quest ถ่ายรูปน้ำมี quest ล่าด้วย crucifix ด้วยไม้กางเขน
เอา EMF กับสมุดมา
มิวเอา มิวเอา thermo มาแล้วก็เอากล้องไปตัวหนึ่งแล้วกัน
ที่เอา thermo กับ วอไป
กล้องวิดีโอนะงั้นเดี๋ยวมิวเอากล้องถ่ายรูปก็ได้อะเอา thermo พี่นัดเอาไปแล้วนี่เดี๋ยวกล้องสองกล้องไปเลยเนี่ยอะ
ใช่
ดูออฟดูออฟ
ไอ้ orb ที่เห็นนี่ใช่ไอ้นี่ป่ะไอ้ที่มันไว้กองแสงสีฟ้าป่ะวะเฮ้ยปะโถเอ้ย
เอาปองศักดิ์อะ <laughs>
โอ้ปะโถเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ไม่ใช่เนี่ยที่พี่เห็นอยู่ตอนนี้มันคือนี้ต่างหากแล้ว
นะคะ อ๋ออ๋อ
OPHTUS ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าคุณไปสั่งซื้อแว่น3รุ่นยอดนิยมเนี่ยคุณอาจจะได้สิ่งนี้มาด้วยนั่นก็คือสายคล้องแว่น OPHTUS นั่นเองแหละฮะเท่มากเลยแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหอย่าลืมไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วก็บอกเข้าไปว่านัทปิ่นโตนั่นนะลดทันที100 บาทเลยนะครับแว่นอะไรนะแว่นอะไรนะที่กรองแสงดีๆอ่ะแว่นออฟอะไรนะออฟอะไร
อ
ครับ
ตัด
ขอบคุณครับผมตอนแรกก็ว่าจะไม่ขายนะครับอยู่ดีๆคนเห็นออฟขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องพูดถึงเรื่องนี้นิดนึง
<laughs>
บายทุกคนเข้าบ้านกัน มือว่างก็ยกกล้องเข้าไปด้วย
ไม่ว่างจริงๆ
ยกแล้วยกแล้วเนี่ยยกแล้วเนี่ยเอากล้องมาแล้วเนี่ย
ก็มีแต่ฟิลคนเดียวเท่านั้นแหละ
ทำไมคือทำไม
เออไม่ต้องตามพี่นัท
ที่ไม่ทำอะไร
ที่ทำอะไรของฟิวเต็มมือแล้วเนี่ย
<laughs> ตามพี่มาว่ะมิว พี่จะพาไปสู่คิดเอง
ตามพี่นัท เอ้ยเดี๋ยวพี่ไม่ได้ <chuckles> ต้อง
เดี๋ยวเราไปไหนกันไปด้วย
เอากล้องไปวางไว้ในห้องนั้น
Anybody here? Give us a sign. <laughs> ห้องนี้ก็ไม่
โอ้เสียงประตูเสียงประตู
ฮะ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 เสียงประตูอย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะฟุก
อยู่ตรงไหนอะโฟ
ว้า ว
ในประตูอยู่ตรงไหนครับ
มาจากฝั่ง อีกฝั่งซ้ายอ่ะ
ว้าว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 เสียงประตูเกิดมายังไม่เคยเจอเสียงประตูมาก่อนเลยครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้เช็คแล้วนี่
บอกแล้วว่าเราพักผ่อนกันมาเพียงพอตาแข็งก็ตาย
พี่นัท
นอกจากที่ตาจะแข็งแล้วอ่ะอย่างอื่นก็แข็ง
ยังมีส่วนไหนที่แข็งมากกว่านี้ไหมครับผมคุณฟุกส่วนไหนที่แข็งกว่านี้ครับ
หัวไงครับหัว
ได้ยินเสียงน้ำปะ มีใครเปิดน้ำปะ
ไม่
ไม่มี
พี่ได้ยินเสียงน้ำนะ
เออ
เราได้ยินมา
เหมือนมีเสียงน้ำ
ทุกคนเงียบก่อนแป๊บนึงไม่แน่ใจว่าชั้น2หรือชั้นล่าง
ห้องน้ำมันอยู่ชั้นล่างปะ
มีสองชั้น
ไม่แต่ชั้นนั้นเราผ่านมาแล้วไง
ห้องห้องข้างหน้า
เห็นไหมต้องใช้พลังการรับฟังของพี่ที่ประสานกับแว่นออฟตัสเป็นหนึ่งเดียว
ไปเอากล้องมาว้าย EMF 5ห้องนี้แหละปะ
10 ยัง
ไม่ใช่
14 องศา 13 องศาปกติเหอะอุณหภูมิอะแต่ว่า
EMF 5
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
แสดงว่ามันมาเปิดน้ำอ่ะ
25
แถวนี้ปะล่ะ
ยัง13 เฉย
อะไร
ตรงนี้ต้องสงสัยใครก็ได้วางกล้องไว้ก่อนได้ป่ะสักอันหนึ่ง
อู้ใครเปิดประตู
เอ๊ะเอ๊ะเอาประตูประตู
ประตูตรงไหน
ไม่เป็นไร
สามสามเมื่อกี้สามเมื่อกี้
วางกล้องให้ก่อนห้องเนี้ยวางไว้เลย
วางแล้ว
เอาไปได้อีกฝั่งหนึงเหรอวะ
ใครเอาไฟฉายม่วงมา
ไม่ได้เอามาเอาสมุดมา
เอาผมคนหนึ่งดิ
แป๊บนึง
เอามาหน่อย
Give us a sign. Where are you? ปิดไฟฉาย Give us a sign. Are you here with us? Where are you?
ให้วางสมุดปะ
วางก็ได
อุ้ย้ มาเปิดประตูห้องนั้นปะ
ที่ห้องนี้
ห้องไหนที่มันเปิด
อ้าว
เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะผมว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ทุกคนออกมา
ยังไม่ได้วางเลย
เดี๋ยวค่อยวางเดี๋ยวค่อยวาง
ไม่วางกล้องไปแล้วนะ
อ่ะฮะ
อืม
อ่ะ EMF 5
เฮ้ย
ไม่น้ำนี้ก็ไหลว่ะไอ้ที่มันเปิดก๊อกทุก
มันเดินตามเรา
ใช่
พี่มันเปิดประตูแป๊บนึง
ถือสมุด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 
โอเคโอเค
Where are you
เออเขียนแล้วมันบอกว่า live or die
โอเค พี่ว่าแล้วมันต้องเขียนแล้วเพราะว่าถ้ามันตามขนาดเนี้ยมันจุ่มให้เราอยู่แล้ว ทีนี้สิ่งเดียวที่เหลืออุณหภูมิ
น้องจุ่ม สิ่งเดียวที่เหลือคือชีวิตว่างเปล่า
ใครก็ได้ถือทิ้งสมุดไปแล้วถือ thermo ให้มิเตอร์ให้พี่
อ่ะเอา thermo มา
พี่จะถือวอคุย
ไฟโดนตัดแล้วนะ
อือฮึถือ thermo เร็ว
หยิบแบบ
Give us a sign เดิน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  Where are you
ห้องนี้เปิดรอเลย ที่ห้องนี้
น้ำไหล ได้
น้ำฝั่งนู้น
12
เอาภาพนิ่งมาถ่ายว่ะ
สามสามสาม
เอามา
นี่ห้องนี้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 
สาม
Give us a sign.
ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้สี่ เอ้ยไม่ละ
สาม
13
Where are you?
มันเดินตามเราปะเนี่ย
เดินตามเรา
Give us a sign. ต้องเอากล้องไปตั้งเพิ่มอะตรงที่เราสงสัยกันนะเราเน้นตั้งกล้องกันเนี่ยรอบเนี้ย
Oni Shade Revenant ขาดอะไรอะ
หนูเอาไฟฉายสีม่วงไปให้เพราะว่า
โอเค
Spirit Box
เผื่อมี
Spirit Box Fingerprint
อาจจะมี Spirit Box ยังไม่มี มี Ghost Writing ใช่ไหมขาดอะไร
อ่าใช่ใช่ขาดเดี๋ยวนะ
Shade Revenant Oni
Fingerprint ใช่มี Fingerprint Ghost Orb แล้วก็
Spirit Box
Spirit Box อ่ะฮะ
โอเคค่ะ
Fingerprint คือไฟฉายม่วง Ghost Orb ต้องเอากล้อง
Ghost Orb ก็ตั้ง
พี่ถือ Spirit Box แล้ว เดี๋ยวมือว่างอยู่ถือกล้องมาให้อีกตัวหนึ่ง ส่วน
พี่ต้อง
มิวถือไฟฉายม่วง
อ๋อ
แล้วก็ถือไฟฉายธรรมดาใช่ไหมแล้วก็ถือกล้องมาอีกตัวหนึ่งใครถือ
ใช่ ใช่
ไอ้นั่นนะ อีกอันหนึ่งอะ
ฮะ
เทอร์โม
ฟิวถือ thermo อยู่
ไม่ thermo ไม่ต้องใช้แล้ว
ฟิว
มันต้องใช้อะไรอีกอันหนึ่งนะ Spirit Box Fingerprint แล้วก็
Orb Spirit Box Fingerprint แค่นั้นแหละสามอัน
Ghost Orb Ghost Orb ก็ถือกล้อง ทุกคนช่วยถือกล้องวิดีโอไปเพราะเราต้องไปตั้งเยอะๆจะได้
อ่ะฮะ
เห็นในห้องที่เราสงสัยทั้งหมดมา ไปลุกออกกินยาแป๊บ ทุกคนแดกยากันด้วยคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งมิวกึบไปแล้ว
อ้าว
กินเลยไอ้ฟิลกิน
เอาลืมกินยากินลืมกินยาลืมกินยาลืม
ฟิลกับฟุกกินมาเลย เราจะเข้าไปรอบสุดท้ายไม่เข้าอีกแล้ว ห้องไหนที่ต้องสงสัยอีก เราจะวางให้หมดเลย
ห้องฝั่งซ้าย
มุ มเนี้ยไม่มีใช่ป่ะ
ตรงทางเดิน
ห้องนี้อะ ห้องนี้เดี๋ยวพี่ตั้งเองแกไปตั้งห้องอื่นกัน เดี๋ยวพี่ตั้งห้องนี้ทุกคน
จะปิดไฟให้ มิว่าทางเดินนี้ก็น่าจะเอาตัวหนึ่งนะหมายถึงว่า
ตั้งลงทางเดินตัวหนึ่ง
มาตรงไหนพี่มิว
นะฟิล ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ
จะไปใช่ดูทางเดินเฉย
อ่ะตั้งละ
ๆตั้งดู ทางเดิน
Give us a sign.
ทุกคนดูลายนิ้วมือ ฟิลดูลายนิ้วมือเอ้ยฟิลหรือมิวมิวเอง
พี่มิว
มิว
มีดูลายนิ้วมือตามห้องที่มันไปเปิดน้ำอะเปิดก๊อกอะ ได้ตัวว่ะ
อุ๊ยตบยุงทำไมอ่ะ
ใครตีอะไรอ่ะ
ตัวว่ะ กูเนี่ยแหละส่องไฟม่วงเอา Where are you
ไม่มีรอยนิ้วมือนะจากที่เห็นถ่ายรูปไปครั้งที่แล้วก็ไม่เจอ
Give us a sign อีกอย่างหนึ่งอะที่ต้องหากันก็คือ
ขนาด
Ghost Orb ถูกป่ะ Where are you แต่ห้องน้ำนี้ไม่มี orb เดี๋ยวพี่ย้ายกล้องก่อน
<chuckles> ไม่ค่อยเลยอะไม่ค่อย ไม่เห็นมีรอยเลย
Where are you
อืม
อันนี้ตั้งกล้องซ้ำซ้อนเดี๋ยวกัน เพราะว่ามีแล้วไง จะไม่ได้เปิดกล้องด้วยใครตั้งกล้องไม่เปิดกล้องตีเลย
อ๋อฟิลเองแหละ
เปิดปิดประตูก่อนนะ
<laughs>
ออกไปดูกันออก
ประตูนี้ใคร
ฮะ
ประตูนี้ใครเข้ายัง ส่องทั้งหมดเลยไล่ส่องแต่ละห้องเลย
Where are you
ไม่มีไม่มี fingerprint ไม่งั้นมันต้องมีตั้งแต่ห้องนั้นแล้วเพราะมันเปิดห้องนั้นบ่อยสุด
Give us a sign
Give us a sign
เราออกไปดูออฟกันไหม
ไป
ไปดิ โอ้โหอยู่หลังสุดเลยรอด้วย
นำ
Where are you จะทักมันไปเรื่อยๆนะครับ
นำไปเลยว่ะ
Give us a sign ข้างล่างมั้ง Are you here with us
ไม่
Hello มุมนี้ก็ไม่เห็น ห้องครัวก็ไม่มี คือเรายังไม่เจอห้องที่ใช่อ่ะข้างล่างมาวะ
ข้างล่างเหรอ
ลองดูล่ะ
แต่มันเปิดน้ำแบบให้เรารู้ว่ามันอยู่โซนนั้นแหละ
แถม EMF 5ด้วย
รอบนี้ถือไม้กางเขนไหมคนไหมมันขาดอะไรนะ ขาด spirit box
Spirit Box Fingerprint Ghost Orb
สลับกันพี่ขอไฟฉายม่วงหน่อย
พี่เมลให้พี่นัท
แลกกันเอาแก orb เอ้ยแกเอา spirit box ไปคุย มา
<chuckles>
แล้วก็ถือเทอร์โมมิเตอร์คนหนึ่งเราจะหาห้องกัน กูถือเองมา เฮ้
<chuckles> ดูเหรอ
มา ถ้ามันง่ายเกินไปก็คงไม่สนุกสิวะ
<chuckles> Give us a sign.
ต้องงั้นเด ใครมือว่างคนหนึ่งอะเอา EMF ไปถือเอ้ยเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปถือไป
Give us a sign.
ใครถือ
เต็มแล้วอ่ะ ทิ้ง EMF นะ
เออทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้แล้วนี่
อ่าฮะ เอา
Give us a sign.
เอ้ย หายไปไหนกันหมดแล้ว
อะไร ที่เดิมอ่ะ
Give us a sign. Give me a sign.
เออห้องน้ำสี่อ่ะสี่ห้าอ้าวหายแล้ว
Give us a sign.
ถืออุณหภูมิแล้วบอกพี่ไว้พี่จะส่องของ
ตอนนี้ 15 12 14
Give us a sign.
โอ้ยใครเปิดไฟวะ
ก็ห้องน้ำแหละน้อยสุดแล้วอ่ะ
นี่ไงรอยนิ้วมือเจอแล้วครับ
Give อ้าว
ไม่ต้องละพูดให้ตายมันก็ไม่ตอบหรอกพี่มิว
พวกคุณจะต้อง
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนกัน
ส่องให้ครบถึงจะเจอใช่ไหม
รอด้วย
แม่ออกเลยใช่ไหม เวลาส่องต้องส่องให้ทั่วใช่ไหมถึงจะเจอนะ
ไปไหนกันอ่ะ
กลับบ้านดิมึงจะอยู่ทำไมล่ะ
โอเค
แล้ว
ทางบอก
อ้าวผิดทางอ่ะพี่นัท
พี่ไม่ได้ผิดทางแต่พี่แค่อยากจะลองทดสอบความรู้ของพวกแกว่า
พาหลง ซด
ลองทดสอบ
กูจะทดสอบพวกมึงให้หมดเลยเนี่ยนะผีที่ว่าดูนักดูหนาในแพทช์ใหม่เรียบร้อยว่ะเราได้
ทดสอบคืออะไรคะ
Fingerprint คำตอบคือ
เขาได้อะไรนะ
Revenant นะครับ
ขี่โง่นะ
ไม่ล่าเลยเหรอ
มันจะไปทันล่าอะไรพวกเราหากันไวจะตายแค่3 นาทีเราก็จบเกมแล้ว
สุดยอดไปเลยพี่
จบเกมด้วยการตาย
ดีจัง
เราจะไปเจอผีกันไหมอ่ะ
ยังไงล่ะ ตอบยังตอบ
<laughs> ไม่
Revenant ยัง
ตอบแล้ว
คำตอบคือไม่ไป
แล้ว
โอ้ไอ้ฟุกมึงถ่าย fingerprint ยังไงให้ไม่ติดเนี่ย
ถ่ายแล้วไม่เห็นติดเลย
โอ้ได้เงินอีก
<chuckles>
โอ
โอ้
เออ
โอ้
ย
โอ้
กลับมาแล้ว
ทำตาแข็งด้วยทุกคนตาแข็งลื่นเริง alert เหมือนเพิ่งได้เล่นวันนี้
สุดยอดไปเลยค่ะ
เย้
มีความสุขมากที่ได้เล่นเกมนี้เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยค่ะดีมาก
ใช่ไหมโคตรตื่นเต้นอ่ะคือพี่ติดตามเกมนี้มาประมาณแบบหลายเดือนแล้วเห็นบอกว่าเป็นเกมที่แบบน่าสนใจมากแล้วคือแบบพอมาเล่นก็ไม่ผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียวนอฟุก
ใช่แล้วโคตรตื่นเต้นเลย
มีคนบอกว่ามันปรับผีให้ฉลาดขึ้นแล้วมันก็ออกนอกบ้านได้อ่ะไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นจะฉลาดขึ้นตรงไหนเลย
เออถ้าเทียบกับไอ้ฟุกแล้วไอ้ฟุกยังฉลาดกว่าหลายขุมเลยว่ะแล้วที่บอกว่าผีออกนอกบ้านได้ก็ไม่เห็นมันจะออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว
อ่ะ
ใช่เลยว่ะ
นี่มันคุณอู้ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ขอโทษครับอู้ระเบิดขวด อ๋อนั่นปุ๊
โอ้ใครอ่ะพี่ <chuckles>
พี่มีโอกาสได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งมาคือต้องบอกว่าเดี๋ยวไว้เปิดให้ฟังแล้วกันเนาะชื่อเพลงไม่ภักดี อ่ะเงียบกันหมดเลยเงียบกันหมดเลยคราวนี้
อืม <laughs>
ตามสบายเลยจ้า
เพลงที่ไปซื้อผักใช่ไหม
ใช่คือไป
ขอดูแครอทหน่อย
ตลาดแล้วคือไปตลาดปุ๊บไปดูผักปรากฏว่าหน้าร้านมันไม่สดก็เลยบอกไม่ผักไม่ดีคนพวกนี้
อะไรวะ ไม่ภักดี
นางแมรี่แฮร์ริส ตอบน้องต่อทั่วคน
ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่อะ
เพลงอะไรของพี่
โคตรฮา ชื่อเพลงไม่ภักดีเดี๋ยวกูเปิดให้ฟังก่อนหนึ่งอะไรนะมันขึ้นต้นว่าไม่อยากให้แวนโกเจ็บ
ในรักเหรอ
ฮะ
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคยฟัง
แวนโก๊ะไปทำอะไร
เพลงนานแล้วเหรอ
ไม่เคยฟังเหรอเอาจริงเดี๋ยวกู
ไม่
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเปิดให้ฟังเขาลองท่อนฮุกว่าอะไรนะได้โปรดเถอะคุณจอมขวาน
หาเรื่องหาเรื่อง
มีกระดาษอุจ้าด้วยเก็บมายังครับ
อะฮะ อยู่ไหนอะคะ Ouija ใช้ง่ายมาก Where are you ปุ๊บถึงเลย Ouija อยู่ไหนอะคุณ
I'm from Thailand
ห้องนี้ 8 องศาครับห้องน้ำนี่แหละมาข้างล่างชั้นหนึ่ง
คุณอ๋อ สงสารคุณจอมขวัญ
I'm from Thailand I'm
อีแวนก๊อก ไหน Ouija อะคะ
10 year old
คุณ
ห้องนี้ก็8
เนี่ย9 10
แถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยเท่าไหร่
9 10
EMF สี่สี่สี่
ห้องนี้แหละห้องน้ำนี่แหละ โอเคเรามาเริ่มกันเถอะ พิธีกรรม
ไม่มี fingerprint
Give us a sign
ตอบน้องต่อทุกคน
ตอบเหรอ
มันตอบสนองต่อทุกคน
ก็ดีใจด้วยนะเดี๋ยวมานะพี่ขอคุยกับมันก่อน Where are you อ้าวสมุดไปไหนอะ
อ่ะอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอบาร์หายเหรอ
Give us a sign อยู่ข้างหลังนี้ ออกไปเฮียแล้วครับ
เอ้ยตอบแล้วเหรอ here
Where are you Give us a sign เดี๋ยวนี้ขึ้นเทคให้ด้วยอะเจ๋งว่ะ Close
ใช
ใช่
่
ออกไปก่อนได้ป่ะพี่ขออยู่มัน Who are you
เอา EMF เอา EMF ไว้ไหม
Who are you โอ้ตบสมุดด้วย Are you a male or female
หึ
What is your gender
ใครล็อก ใครล็อกประตู
นั่นดิ
ไม่รู้ อะไรพี่มิว
อะไรเหรอ
มันแห่
อดทนว่ะ
มันแห่ มันแห่พี่ขอโทษมันแห่ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
Give us a sign.
ใจหมด ตกใจพี่มิวเนี่ย
พี่ ขอโทษ พี่
Write down in the book.
โอ้ EMF ห้า
Show something.
ห้าห้า
Can you do something? ถ้าห้าแล้วก็เอากล้องมาตั้งในจุดที่มันดูได้เห็นชัดกว่านี้ได้ไหม
ไปสิ
ตอนนี้ EMF 5 Spirit Box
จินกับโอนิ
ใจเย็นนะ
โอนี้ต้องเขียน ส่วนจินเนี่ยจินต้องมี orb อะหาเขียนกับ orb
ไม่เห็นออฟ
พี่ตั้งกล้องแล้ว
ถ้าเขียนตั้งไว้ใน
สองตัว
เดี๋ยวฟิลไปดู
ห้องอะ
ตั้งแล้วพี่ตั้งไว้สองตัวแล้ว
โอ้เจอออฟออฟเจอออฟเจอออฟเจอออฟ
เจอ orb แล้วใช่ปะโอเค
มันต้องเจออยู่แล้ว
ฟิลมาเร็ว
นะ
เดี๋ยววะ
มีอะไรบ้างมี MF5 ใช่ป่ะ
ฟิล อยู่ไหนวะ
ครบแล้ว
ครบแล้วดิ
Spirit Box
EMF 5 Spirit Box แล้วก็ orb
ทุกคนอยู่ในรถแล้วอะในขณะที่มิวอยู่ตรงบ้าน
อยากเอา quest ไหม
quest อะไรอะ อุ
แต่รูป้ผีอะ
ย quest แต่ละอันโหดๆทั้งนั้น
เรา เราก็แค่ไปดับไฟ
ไหนออฟว่าฟุก
นี่ไง
กูไม่เห็นออฟเลย
ตัวนี้เออ
ไหน
สวิตช์ไฟอ่ะ
เห็นไม่หมดทุกคนมั้งพี่ไม่เห็นอะ ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์มันออฟ พี่ลองดูเลยดิพี่ลองยืนดูดิ
กูก็ดูอยู่นี่แหละ กูดูมาสักพักแล้วฟุก
ไม่เห็นกันจริงๆเหรอวะ
มีคนอื่นเห็นปะ
ไม่เห็น
กำลังดูอยู่ไม่เห็น
อย่าบังฟุก กูไม่เห็นนะเอาจริง
ค้างไปก่อนก็ได้รอดูแป๊บหนึ่ง
เห็นแล้ว
เอ้ยเห็นละเห็นละ
เห็น
ตกใจ
เห็นก็ได้วะ
เห็นก็เห็นเห็นก็เห็น
สรุปคำตอบคือจินนะครับ
เอา
แต่เราจะไปถ่ายรูปกันหรือเปล่าอ่ะคุณ
อยากถ่ายก็ถ่ายเลยพี่รอบนรถแหละ
อ้าว
รอเป็นรถเหมือนกัน
เพราะว่าพี่ไม่ภักดีไงเฮ้ยอะไรวะรอเล่นรอเล่นไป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 ทำงานให้เต็มที่เลยเพื่อทำไมช่วยฮะ
<laughs>
พี่แต่มันอยู่ในห้องน้ำอาจจะเปิดน้ำแล้ว ใช่ไหม
ใช่น่าจะเปิดน้ำแล้วไปถ่ายรูปไป แล้วก
ไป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 
็ กล้องอยู่ที่ใครตัวมีตัวเดียวเหรอ
อยู่ที่เขาเนี่ยแหละอยู่ที่ฟุกเปล่า
ให้
เนี่ย
ฟุกมันถืออะไรไม่รู้อ่ะแต่ฟุกมันถือแล้วอ่ะ
มันผมก็
ได้โปรดเถอะคุณจอมขวาน ถ่ายรูปให้ติดนะ
นอนยังไม่เปิดน้ำเลยอ่ะ
Give us a sign. Show yourself. Show yourself. Where? I'm in there. ได้โปรดเถอะคุณจอมขวาน ไม่ตอบเลยอะ ชิต ขอกูเข้าด้วย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยฟิวมันเดินอยู่ไหนวะเนี่ย
ขอ ไอ้ฟุกเข้ามาเร็ว
ผิดทาง
ไอ้ฟุกเข้ามาเร็ว
ทาง
ไปไปไป
ทาง เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟุก นี่มันช่องล่าง
เฮ้ยอ้า อ้า
มีคนแตกมีคนแตกแล้วโอเคกลับได้ทุกคนออกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟิวแตกเหรอ
มา ตาย
เมื่อกี้กูเห็นผีแถวเนี้ยเห็นไหมถ่ายยังถ่ายรูปไอ้ฟิล
ตายเลย
ถ่ายรูปไอ้ฟิลไม่อยากให้แวนโกเจ็บ เฮ้
<chuckles> Oh my god
เออ
มิวปิดประตูแล้วมิวจะลงไปเปิดไฟข้างล่าง มันล่าพอดี
เอาวิญญาณกูกลับบ้านไปด้วย
โอเคครับเราได้รูปเพื่อนตายแล้วกลับบ้านกันเถอะแวนโกเจ็บว่ะ
ไปร้องเพลงอ่ะมันโกรธเลย
<chuckles> ร้องเพลงไม่เข้าหูอะ
ผีมันไม่ ผลักไม่ดีโอเคก็จบลงไปคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าแวนโกจะไม่เจ็บมีคนแตกไปแล้วหนึ่งคนก็เสียใจด้วยนะน้องฟิลไม่ได้กลับบ้านกับพวกเรา
สอง
อ่ะ
กลับมาแบบเป็นวิญญาณอ่ะ
<laughs> ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาไปก่อนนะครับผมไปฟังเพลงด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่อยากให้แวนโกเจ็บ